2,000 กว่า 2,000 กว่าแบบถูกๆ อ่ะ
โอ้ วีโก้ด้วย
วีโก้ <laughs> พาเดินดูบริเวณบ้านอันนี้ <laughs> วันนี้วันหยุดพักผ่อนของที่บ้านนะคะ วันนี้เขามาปลูกได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่เป็นบริเวณรอบทางเข้าบ้าน น้ำลดแล้วตอนนี้ นี่เป็นบ่อ นี่ บ่อปลา บ่อปลาจะเป็นแบบไงล่ะ บ่อยาวไปถึงนู่นนะคะ ที่เห็น นี่มันอ้อมมาอยู่ทางหลังบ้านอีกนะ มันถ่ายได้ไม่หมด เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นบ้านอันนี้ อันนี้เป็นบ้านพี่ชายคนที่มาโผล่เมื่อคืนนี้ <laughs> มาโผล่ในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ เนี่ยค่ะ เป็นบ้านที่เขาไว้ดูดวง ไว้สักยันต์ บ้านอันนี้จะหลังสีออกสีไข่ๆ เหลืองๆ ไข่ๆ บ้านหลังในนะคะ บ้านพี่บ้านน้องกัน อันนี้เป็นที่พักเวลาตอนที่ว่าช่วงมีโควิดอะค่ะ คนที่เพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัด เราจะให้พักตรงนี้เลย แยกออกไปต่างหาก ให้ครบกำหนดที่เขาให้อยู่ ให้แยกค่ะ 14 วัน ถึงจะเข้ามาพักอาศัยกับคนอื่นได้ นี่ล่ะ